สวัสดีครับ เพื่อนๆช่างและ ท่านลูกค้าที่ใช้รถ รุ่นนี้อยู่นะครับตระกูล ฟอร์ด มาสด้า bt50 วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการ อุดท้ายรางนะครับวิธีการทำท้ายราง เพราะรถคันนี้ สาเหตุที่เจอคือ ทุกอย่างเปลี่ยนใหม่หมดแล้วครับ ทั้งกล่อง ไล่ระบบสายไฟ เครื่องสแกนเช็คโค้ดไม่ขึ้น เซ็นเซอร์ cam เซ็นเซอร์เพลาราวลิ้นเซ็นเซอร์ข้อเหวี่ยง SCV วาล์วหัวฉีด mark ทั้ง mark cam ทั้งซ้ายทั้งขวา ก็สรุปเป็นกับ ท้ายรางนะครับ ตัวนี้จะเป็น น็อตท้ายรางเดิมของ Ford Ranger Mazda ตระกูล BT50 ส่วนตัวนี้จะเป็นไส้ใน จะเป็นสปริง นี่นะ อันนี้จะเป็นสปริง แล้วก็จะมีนมหนู แล้วก็จะมีวาล์วนมหนู นมหนูมันจะแทงเข้าไป เป็นตัวปิดเปิดแรงดัน ในกรณีที่แรงดัน น้ำมันจากปั๊มเกิน <coughs> ส่วนตัวนี้เราได้ทำการ จะสังเกตว่า เซ็นเซอร์ท้ายรางไอตัวท้ายรางจะอยู่ลักษณะนี้ จะสังเกตว่าตรงนี้จะมีรอยแหว่งอยู่3จุด ตรงนี้นะฮะตรงนี้1 2 3ซึ่งผมได้ทำการ เจียตรงเม็ดอาร์คออกแล้วก็เอาตัวอุดท้ายรางออก แล้วผมจะ ไม่ใช้ทั้งสองตัวนี้ ผมจะเปลี่ยนเป็น เหรียญ25 ตังค์ ถ้าเป็น ตัวไหน อีซูเนาะพวกตระกูล D-Max เราจะใช้แค่เหรียญเดียวอันนี้ผมจะใช้3เหรียญ ซ้อนกันครับ อ่ะถือกล้องให้หน่อย อันดับแรก เราต้องใช้กาวช่วยนิดนึง เพื่อป้องกัน ไม่ให้ชิ้นส่วนมันหลุดเวลาเราประกอบครับ นี่นะครับ เราก็จะทำซ้อนๆกัน3เหรียญ ประมาณนี้ครับ อยู่เนาะโอเค ส่วนตัวเกลียวก็พันเทปพันเกลียว ให้เรียบร้อยกันน้ำมันซึมน้ำมันรั่วตามมา ตัว นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะใส่เข้ากับ ตัวท้ายรางตรงนี้ เห็นไหมกล้องเห็นไหมโอเคตัวนี้นะครับ
ครับ
ขันเข้ากับนี้
เห็น
ตัวท้ายรางของ Ford Ranger Mazda bt50 จะเป็นน็อตเบอร์ 17 ก็ใช้ประแจเบอร์ 17 ขันได้ตามปกติเลยครับ วิธีทำก็ง่ายๆคล้ายๆกับการอุดท้ายรางของรถ D-Max อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวผมจ้ำขั้วแบตก่อน ขั้วลบเข้ากับ ลบเข้ากับตัวเครื่องของตัวถังรถก็ได้นะครับ ส่วนขั้วบวกให้จ้ำไว้ที่ ขั้วบวก อ่ะไปบิดสตาร์ทดู สตาร์ทลากสักแป๊บนึง อ่ะสตาร์ทเลยครับ พอดับ ปิดสวิตช์สตาร์ทใหม่ครับ อ่ะปิดสวิตช์ก่อน อ่ะสตาร์ทใหม่ เครื่องติดแล้วนะครับ ก็ต่อไปเดี๋ยวเราจะ ใส่องค์ประกอบให้ครบ นี่จะเป็นตัว สายน้ำมันไหลกลับ จะสังเกตว่าน้ำมันไหลกลับจากหัวฉีดทั้งสี่ตัวจะ ออกเท่ากัน ซึ่งบ่งบอกได้ว่าหัวฉีดทั้ง4สูบ ทำงานได้ดีเท่ากันทั้ง4ตัวเลยครับ โอเคนะครับ